อยู่ในช่องฟ้าใหม่หาทำกันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมผสมหน้า ผสมอีโมจิ นี่นะคะ เราก็มาผสม อันนี้เสียงในโทรทัศน์นะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวพี่ให้พี่ผสมกันนะ โอเคไหม
กำกำแบ แบ กำกำแบ แบ ตบตบตบ
เกมงูใช่ไหม
ตบ
ใช่ไหม
ตบ
ใช่เกมงูปะ
อะไร
สีเขาสวยมากเลย
พี่ ใช่ เราจะบอกอะไรว่าพี่เธอพี่ ตอนนี้น้องไปกินข้าว ตรงโรงอาหารนะน้ำไทยน้ำไทยร้องเพลงแบบนี้ปะกับพี่ฟ้าไทยร้อง
ตอนกินข้าวเขาไม่ให้ร้องเพลง
ไม่ใช่พูดสอนน้องมากมายต้องอธิบายก่อนต้อง
พี่ถ่ายคลิป
ว้า
ตามพี่ถ่ายคลิปอยู่
เบื่อ
เอ้า ไม่อยากหาตังค์ซื้อขนมหรอก วันนี้นะคะเราจะมาเอาหน้านี้ค่ะ อันนี้
กำกำเบ เบ กำกำ
ก็จะกลายเป็นหน้านี้ทุกคน
เบ เบ กำกำ
ต่อไปเราให้น้องผสมคนเดียวนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเราขออนุญาตปิดคลิปเลยนะคะ เพียงแค่นี้เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะกินข้าวแล้วแม่ก็เดินมาแล้ว ก็ขอเพียง จบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะคะ
เรายังไม่ได้เล่นเลย
บ๊ายบายเดี๋ยวก็ให้เล่นบ๊ายบาย
เรายังไม่ได้เล่นเลย
เอาบ๊ายบายทุกคนเลย
บ๊ายบาย
พูดให้ดีๆ